ก็ฝากเรียนรัฐบาลนะครับว่าการทำ Entertainment Complex ที่รวมถึงคาสิโนด้วยเนี่ยก็ฝากทำให้รัดกุมนะครับ อย่าให้เกิดการ เปิดช่องทางนะครับให้ทางมิจฉาชีพนะครับมาใช้ช่องทางนี้ในการ ฟอกเงินนะครับ
ตรงนี้มันจะเหมือนทำให้ตรงกับเป้าหมายรัฐบาลที่ต้องการหาแหล่งรายได้เพิ่มไหมครับ
คืออย่างนี้นะครับผมยืนยันโดยภาพรวมนะครับถ้าเราดูเศรษฐกิจไทยเนี่ยเศรษฐกิจไทยในรอบหลายปีที่ผ่านมาที่เศรษฐกิจซบเซา มันไม่ใช่วิกฤตเศรษฐกิจที่ เหมือนปีพ.ศ. 2540 นะครับที่เกิดการเศรษฐกิจตกอย่างเฉียบพลัน นะครับครั้งนี้มันไม่ใช่ครั้งนี้มันเศรษฐกิจมันซึมยาว เศรษฐกิจมันซึมยาวเนี่ยมันหมายถึงอะไรมันหมายถึงขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยเมื่อเทียบกับโลกลดน้อยลงนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าจะหันมา ฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยรอบนี้เนี่ยต้องบอกว่ายากกว่าปี 40 เยอะมากรอบนี้พูดกันให้ชัดๆก็คือสิ่งที่ต้องทำคืออะไรไม่มี easy money ไม่มีเงินง่ายไม่มีเงินเร็ว มีอย่างเดียวที่ต้องทำงานหนักฟื้นฟูขีดความสามารถในการแข่งขันฟื้นฟูอุตสาหกรรมทั้งการผลิตและการบริการให้ประเทศไทยแข่งขันกับโลกได้ไม่มี easy money ไม่มี quick fix แน่นอนรอบนี้นะครับรอบนี้มีแต่กลับไปทำพื้นฐานให้เข้มแข็งใหม่ในทุกอุตสาหกรรมเพิ่ม productivity เพิ่ม ประสิทธิภาพการผลิตเพิ่ม output ต่อหัวประชากรให้ได้นี่เป็นทางออกเดียวของประเทศไทยนั่นก็คือสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันไม่ใช่เพื่อพรุ่งนี้แต่เป็นระยะกลางระยะยาว อย่าลืมว่า สถานะ การเติบโตทางเศรษฐกิจ ที่ต่ำเนี่ย ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นปีนี้ปีแรก แต่เกิดกันมาหลายปีติดต่อกันแล้วมันสะท้อนชัดเจนว่า ครั้งนี้แตกต่างจากปี 40 มากนะครับผมชักชวนให้ ทุกฝ่ายนะครับมองกันยาวๆ จะสร้างเศรษฐกิจไทยที่เข้มแข็งไม่มี Quick Fix ไม่มี Easy Money นะครับมีอย่างเดียวก็คือทำงานหนักสร้างอุตสาหกรรมทั้งการผลิตและการบริการเพื่อตอบสนองอนาคตให้ได้นะ
ก็แสดงว่าคุณธนาธรมองว่ามันโอกาสในการสร้าง Entertainment Complex เนี่ยมันไม่น่าที่จะดึงดูดเม็ดเงินได้เพราะว่าโอซาก้าก็จะทำอย่างเงี้ยโอซาก้าก็จะ
คงจะมีบ้างนะครับ to be fair กับรัฐบาลนะครับให้ความเป็นธรรมกับรัฐบาลการสร้าง man-made destination เนี่ย ก็คงสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาได้บ้างนะครับแต่ท้ายที่สุดมันไม่ได้ตอบโจทย์ว่าประเทศไทยจะแข่งขันกับโลกทั้งด้านสินค้าและบริการในอนาคตได้อย่างไรนะครับผมคิดว่า เป็น <coughs> ขอโทษนะครับพอดีไม่สบายนิดหน่อยไปรณรงค์หาเสียงที่ภาคใต้มานะฮะไปตากแดดตากฝนมาขอโทษนะครับ ก็คิดว่า อาจจะช่วยได้บ้างในการดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับเข้ามา จับจ่ายใช้สอยในประเทศไทยมากขึ้น แต่ผมมองว่าก็ยังไม่ใช่ทางออกทั้งหมดนะครับผมยังอยากเห็นการลงทุนที่ ทำให้เกิด การสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยนะครับ
ที่เอกอบจ ที่ไปหาเสียงมาเป็นไงบ้างครับเพราะว่าอย่างทางเพื่อไทยเองก็เริ่มให้คุณทักษิณเดินสายหาเสียงเหมือนกัน
เดินสาย
<laughs> พวกเราก็ตั้งใจทำเต็มที่นะครับผมในฐานะผู้ช่วยหาเสียงของพรรคประชาชนนะครับก็เพิ่งกลับมาจากภาคใต้นะครับภาคใต้ใน 17 จังหวัดที่พรรคประชาชนส่งทั่วประเทศส่งอยู่ 4 จังหวัดได้แก่สงขลา ภูเก็ต พังงาแล้วก็สุราษฎร์ธานีซึ่งทั้ง 4 จังหวัดที่ลงไปก็ได้รับเสียงตอบรับจากประชาชนที่ดีตลอดนะครับ สำหรับพวกเราแน่นอนที่สุดเราต้องการชนะเพื่อแสดงฝีไม้ลายมือในการบริหารในการขับเคลื่อนในการจัดสรรงบประมาณให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนดูว่าถ้างบประมาณที่มีอยู่ถึงแม้ในระดับจังหวัดมันไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรแต่ถ้าจัดสรรอย่างมีประสิทธิภาพไม่ทุจริตคอร์รัปชันผมก็เชื่อว่าจะทำให้จังหวัดต่างๆ มีบริการสาธารณะที่ดีขึ้นและพี่น้องประชาชนได้มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นคือความเชื่อของพวกเราดังนั้นสำหรับพวกเราแน่นอนที่สุดชัยชนะเป็นเรื่องสำคัญแต่เรื่องสำคัญไม่แพ้กันก็คือการใช้การเลือกตั้งเป็นโอกาสในการทำงานความคิดกับประชาชนนะครับการใช้การเลือกตั้งเป็นโอกาสในการสร้างทีมในการทำให้ประชาชนเข้าใจถึงความคิดของพวกเรามากขึ้นนะครับ พูดง่ายๆก็คือการเลือกตั้งทุกครั้งเป็นโอกาสของการเรียนรู้ของการเติบโตและการสร้างเครือข่าย
มองยังไงคะที่การเลือกตั้งการหาเสียงอบจเนี่ยผู้ช่วยหาเสียงนี่คือพูดถึงนโยบายระดับประเทศแต่ในความเป็นจริงมันเป็นเรื่องเฉพาะท้องถิ่น
ขอโทษนะ ก็ผมก็แล้วแต่สไตล์นะฮะสไตล์ของแต่ละพรรคนะครับผมคิดว่าก็มีความเชื่อมโยงกันอยู่ระหว่าง การเมืองระดับประเทศกับการเมืองระดับจังหวัดนะครับคงแยกออกจากกันอย่างสิ้นเชิงเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ สำหรับพวกเราเนี่ยที่พรรคประชาชนเนี่ยเราคิดว่า สิ่งที่มันเชื่อมโยงการเมืองระดับประเทศกับการเมืองจังหวัดมากที่สุดณวันนี้คือวาระของการกระจายอำนาจคือวาระของการเลือกตั้งผู้ว่าอย่าลืมนะครับว่าพรรคประชาชนแล้วก็ พรรคก้าวไกลเดิมในการหาเสียง ปี 2566 มีนโยบายที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือผู้ว่ามาจากการเลือกตั้งนะครับเพียงแต่แตกต่างกันที่วิธีการไปสู่จุดหมายนะครับพรรคเพื่อไทยเสนอว่าเลือกทีละจังหวัดจังหวัดที่พร้อมเลือกก่อนพรรคประชาชนบอกว่าเลือกทุกจังหวัดพร้อมกันเลยนะครับดังนั้นผมคิดว่านโยบายที่ เกี่ยวข้องระหว่าง การเมืองส่วนกลางกับการเมืองท้องถิ่นมากที่สุดในวันนี้คือวาระของการกระจายอำนาจกระจายงบประมาณเลือกตั้งผู้ว่าระดับจังหวัดนะครับซึ่ง พรรคประชาชนนะครับผู้สมัครของเราในทุกจังหวัด ที่พวกเราส่งระดับอบจ.สนับสนุนนโยบายนี้อยู่แล้วและถ้าเกิดว่าได้รับความไว้วางใจจากประชาชนให้เข้าไปดำรงตำแหน่งนายกอบจ.ก็จะผลักดันให้จังหวัดนั้นๆเกิดการเลือกตั้งผู้ว่าจังหวัดด้วย
แต่การเลือกตั้งผู้ว่านี่มันต้องดูรายได้ของจังหวัด อย่างตอนนี้ประเทศไทยจังหวัดที่มีความพร้อมที่มีรายได้เฉลี่ยต่อหัวเรื่องจากเก็บภาษีก็มีแค่ชลบุรีภูเก็ตอะไรเงี้ย
ไม่เกี่ยวนี่ฮะไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่จำเป็นต้องดู รายได้ต่อหัวไม่เกี่ยวฮะ ผมคิดว่าพูดลำบากว่าเราบอกว่าจังหวัดไหนพร้อมใช้อะไรวัดว่าจังหวัดไหนพร้อมมันพูดลำบากมากนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเราลองดู ภาพรวมนะครับเราจะเห็นว่า ภาคประชาชนที่เชียงใหม่เขารณรงค์เรื่องนี้กันอยู่นะครับกำลังผลักดันพรบเชียงใหม่มหานครอยู่นะครับซึ่งพรบเชียงใหม่มหานครถ้าใครติดตามเคยเข้าสภาในสมัยนายกคุณยิ่งลักษณ์มาแล้วเพียงแต่เกิดรัฐบาล เกิดการทำรัฐประหารก่อนทำให้พรบเชียงใหม่มหานครณวันนั้นถูกปัดตกไปวันนี้ภาคประชาชนเชียงใหม่กำลังทำเรื่องนี้อีกรอบอยู่ในกระบวนการ รวบรวมรายชื่อจากประชาชนเพื่อนำเสนอกฎหมายเข้าสู่สภานะครับก็ลองติดตามดูว่าการเคลื่อนไหวของภาคประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่ที่จะนำมาซึ่งพรบเชียงใหม่มหานครเชียงใหม่จัดการตนเองและมีการเลือกตั้งผู้ว่าของตนเองจะเป็นอย่างไรนะครับ
การที่รัฐบาลแจกเงินให้ผู้สูงอายุวันจันทร์เนี่ยค่ะแล้วก็เดี๋ยววันเสาร์ก็จะมีเลือกนายกอบจแล้วอ่ะมันเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับฝ่ายรัฐบาลหรือเปล่า
ผมว่าให้พี่น้องประชาชนตัดสินเองดีกว่า
แล้วพี่น้องประชาชนรู้สึกไม่เป็นธรรมไหมคะ
นะครับ คือแน่นอนที่สุดเราก็ มีความกังวลแต่ความกังวลของเราไม่ใช่เรื่องนี้นะครับความกังวลของเราคือการเลือกตั้งวันเสาร์ นะครับผมต้องบอกว่า อันนี้ผมต้องส่งเสียงดังๆนะครับ ไปยังกกต.นะครับจริงๆเพื่อนร่วมงานของผมคุณพริศนะครับได้พูดเรื่องนี้หลายครั้งแล้วนะครับว่าเรามองไม่เห็นว่าทำไมถึงต้องเป็นการเลือกตั้งวันเสาร์อย่าลืมว่าในประเทศไทยคนไม่ได้ทำงานจันทร์ถึงศุกร์ มีบริษัทห้างร้านสถานประกอบการจำนวนมากที่ทำงานจันทร์ถึงเสาร์ นะครับผมนึกไม่ออกเลยว่า จะมีใครที่ยอมจะทิ้งนะครับรายได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่รับเป็นรายวันจะทิ้งรายได้วันเสาร์ที่1 กุมภาไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเราตั้งข้อสงสัยกับกกต.มาเยอะหลายครั้งตั้งแต่การเลือกตั้งหลายครั้งที่ผ่านมานะครับว่าหน้าที่ของกกต.คือการส่งเสริมให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์ ตาม หลักการประชาธิปไตยให้ได้เยอะที่สุดให้ได้มากที่สุดนะครับแต่กกต.กลับจัดการเลือกตั้งอบจ.ในวันเสาร์นะครับซึ่งผมคิดว่านี่เป็นสิ่งที่เรากังวลมากกว่านะครับก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับยังไงช่วยไปใช้สิทธิ์กันตามระบอบประชาธิปไตยเชิญชวนผู้ประกอบการด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ก็ ช่วยส่งเสริมนะครับให้สถานประกอบการของทุกท่านนะครับไม่หยุดวันเสาร์เช้าหรือหยุดวันเสาร์บ่ายให้กับคนในพื้นที่เพื่อให้คนได้ไปใช้สิทธิ์กันก็ส่งเสียงถึงเรื่องนี้ไปถึงสภาอุตสาหกรรมไปถึงสภาหอการค้าไปถึงสมาคมการท่องเที่ยวต่างๆนะครับที่ บริษัทสถานประกอบการยังมีการเปิดทำงานในวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์อยู่นะครับผมคิดว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญฝากคนที่ อยู่ใน <coughs> สภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้านะครับช่วยกันรณรงค์ให้วันที่ 1 กุมภาพันธ์ไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าช่วงบ่ายหรือทั้งวันเป็นวันหยุดของสถานประกอบการด้วยเพื่อให้ประชาชนได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกัน
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube มติชนทีวีกันด้วยนะครับ